ไป
อารมณ์ค่อยๆลงเออ
ไป ไปไป โอ้ย
หน้าเป็นไร เหมียว
จ้ะ
รอยหน้าเป็นไร
เก่า ว้าย ว้าย
เลิกปุงโจเลิกปุงโจด้วย จุ๊บจุ๊บ
ยิบฝัน
มันต้องเอาออก
ยิบฝัน
ยิบฝัน
เอากิ๊บพี่ฟินไปไหน นี่ไหม
เอฟพีเป็นล่ะ
มีทำไม
เขิน
โอ้ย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 
คนอะไรไม่อยู่เฉย ฮะ
มาเกาข้าง
คนอะไรไม่อยู่เฉยเลยเดี๋ยวแม่ไปเอาหวีมาหวีผมมัดให้ใหม่หนูดึงกิ๊บน่ะลูก ลงคาน ลงคาน เบบี้พี่มิวอยู่ไหนหมด นั่งลงก่อนแล้วมัดผมก่อนนะ
เดินต้องตรงเรื่องอะไร
ทีหลังหนูจะดึงอีกนะแม่ติดให้แล้วอ่ะห้ามดึง
น้อง
แม่ตีเลยนะ
ไปไหนไปไหนโอ้ยยายใครเนี่ยปืนมาไว้เห็นไหม จุ๊บไปจุ๊บน้องไปจุ๊บ
มันไม่ให้จุ๊บ มันเห็นน้องฟินมันกลัวยังไงอะไร
ฟินก่อนน้องมันต้องเป็นเด็กแล้ว
น้อง
เอาไปลงคู่กับตัวนั้นนะ
อย่าอีมาทำยิน ร้องเพลงอะไรเนี่ยพี่ฟิน
อ้าวไปได้ เอา
ก็พิมพ์